สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ โอ๊ดเพชรยนต์นะครับ วันนี้นะครับ ผมจะพามารีวิวรถแฮชแบ็กรุ่นยอดนิยมของเมืองไทยเลยนะครับ นั่นก็คือ Honda Jazz จี เค คันนี้นะครับ สีดำคันนี้นะครับ เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมเป็นรถปีใหม่เลยนะครับ เป็นตัว หนึ่งจุดห้า V Plus นะครับ คันนี้นะครับเลขไมล์ก็ไม่เยอะนะครับ อยู่ที่ หกหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะครับ ราคาขายนะครับ คันนี้ตอนเป็นมือหนึ่งขึ้นห้างเลยเนี่ยขายอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับ แต่ราคานั้นเราไม่ขายนะครับ เราขายอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ สี่แสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ Honda Jazz จี เค ปี สิบเจ็ด คันนี้นะครับ สีดำสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นตัว V Plus อ่าเดี๋ยวผมพามาดูรายละเอียดภายนอกภายในดีกว่า คันนี้จะเป็นจะมีอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มจากด้านหน้านะครับ คันนี้ไฟนะครับ คันนี้ให้มาเป็นแบบ Multi Reflector นะครับผม คันนี้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ มาพร้อมกระจัง อ่า เป็นเขาตกแต่งมาเป็นแบบสีโครเมียมนะครับ ตัดกับสีดำ piano black ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีโลโก้ Honda ใหญ่ๆอยู่ตรงกลางแปะ แปะไว้นะครับ นี้สวยงามมากๆเลยนะ กระจังหน้าคันนี้ดูให้อารมณ์สปอร์ตมากๆเลยนะ เหมาะกับ วัยรุ่นนะ วัยรุ่นจะชอบเลยหน้าโฉมอย่างนี้นะครับ และที่สำคัญคันนี้มีไฟ แอล อี ดี มาให้ด้วยนะ เวลาขับขี่ตอนกลางวันไฟเนี้ยก็จะติดขึ้นมานะครับ ให้มาคู่หน้าเลยนะครับผม สีดำสวยๆเลยนะครับ คันนี้สภาพดีไม่มีการชนหนักมาแน่นอนนะครับผม รายละเอียดถัดไปนะครับ คันนี้ก็มาพร้อมล้อแม็กอัลลอยนะครับ สีเทาขนาด สิบห้า นะ เป็นล้อขนาด สิบห้า ยางที่ให้มาก็จะเป็น Bridgestone Ecopia นะ เป็นยางปี สองพันสิบเก้า นะครับ ช่วงล่างคันนี้เดิมๆนะครับ รายละเอียดเดิมๆเลย คันนี้เครื่องไม่มีการทำมานะครับผม มีไฟเลี้ยวมาให้อยู่ตรงแก้มซ้ายขวาตรงนี้นะครับ กระจกมองข้างก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ มี กันศาสตร์มาให้ด้วยนะ มีกันศาสตร์ตรงนี้มาให้ ที่ประตูสี่บานเลยนะครับ และที่สำคัญคันนี้กุญแจเป็นกุญแจแบบ smart keyless นะครับ คือเราจะล็อกรถที่ตรงนี้ก็ได้ นะ ล็อกตรงนี้ หรือเวลาเปิดเราก็แค่คล้องมือไปอย่างนี้ มันก็จะเปิดประตูออกมาได้นะครับ อันนี้คือความพิเศษของรุ่นนี้กันนะครับ รายละเอียดทั่วไปนะครับ คันนี้เป็นรถสภาพเดิมๆนะครับ ไม่มีการชนหนักมานะ มีการติดฟิล์มมาให้แล้วนะครับผม อ่า เดี๋ยวผมพาดู พวกน็อตยึดต่างๆนะครับ คันนี้ก็จะเป็นน็อตยึดเดิมๆนะครับ คันนี้ไม่มีการชนหนักทำสีมาแน่นอนนะ จุดแต้มสีก็ยังอยู่นะครับ อ่า ให้ดูกันเลยนะ เพชรยนต์การันตีเลยนะครับ ว่ารถของเราไม่มีการชนหนักมาแน่นอนนะครับผม ตรงนี้ลูกค้ามั่นใจได้เลยว่ารถที่ซื้อ จากทางเพชรยนต์ไปเนี่ย เป็นรถที่สภาพดีทุกคันนะครับรายละเอียดขอบสันประตู เดิมๆแบบนี้เลยนะครับนี่เราให้ดูกันเลยนะ เช็คกันเลย นะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ สี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับ Honda Jazz หนึ่งจุดห้า V Plus คันนี้นะครับ และที่สำคัญนะครับ ด้านหลังนี่เขามีสปอยเลอร์มาให้ด้วยนะมีสปอยเลอร์มี ที่รับสัญญาณวิทยุนะแบบ shark fin มาให้ด้วย รองรับน้ำมันถึง อี แปดสิบห้า เลยนะครับผม ตรงสปอยเลอร์เขาเนี่ยก็จะมีไฟเบรกดวงที่สามมาให้หนึ่งดวงนะครับ กระจกบานหลังมีไล่ฝ้า แล้วก็มีก้านปัดน้ำฝนมาให้หนึ่งก้านนะครับผม คันนี้ความพิเศษของเขานะครับ ไฟ ไฟท้ายเขาเนี่ยเขาจะลากยาวตั้งแต่ ด้านบนลงมาเลยนะครับ จะโหลดลงมาด้านล่างแบบนี้นะครับ เป็นไฟเบรกแบบ แอล อี ดี นะครับ ส่วนไฟ เลี้ยวไฟถอยจะเป็นหลอดไส้นะครับผม ตรงคิ้วโครเมียมนะ ด้านหลังเขาจะมีคิ้วโครเมียมเส้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับพาดเต็มบานประตูเลยนะครับ สวยงามมากๆ ตัดกับสีดำตัวรถ ดูยิ่งน่าขับน่ามองมากๆเลยนะครับ คันนี้ผม เห็นแล้วยังอยากได้เลยนะครับ และที่สำสำคัญนะครับ กันชนท้ายเขามีเซ็นเซอร์มาให้สองจุดซ้ายขวานะ แบบนี้เลยนะ มีเซ็นเซอร์มาให้นะ ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเลยนะครับ รถคันนี้รายละเอียดดีมาก สีดำนะ จะเป็นสีที่ดูแลยาก แต่คันนี้ สภาพเนี้ยบมากๆเลยนะครับมาให้ดูกันเลยนะครับ สี่แสนเก้าหมื่น บาทกับไมล์แค่ หกหมื่น กว่าโลนิดๆเท่านั้นเอง ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับ เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด ด้วยนะครับผม ส่วนรายละเอียดภายในรถนะครับ อ่า พอเปิดเข้ามา จะตกแต่งด้วยสีดำนะครับ คันนี้กระจกไฟฟ้าสี่บาน นะครับ ออโต้จุดเดียวคือฝั่งคนขับนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มล็อกประตู ปรับกระจกนะครับ ที่เปิดประตูตรงนี้จะเป็น พลาสติก สีเทานะครับ รายละเอียดตรงจุดยึดประตูฝั่งทางฝั่งขวานะครับ ก็จะ ไม่มีการเปลี่ยนไม่มีการถอดแน่นอนนะ เพราะว่าจุดแต้มสียังอยู่เลยเดิมๆเลยนะครับนะผมให้ดูก่อน นะ นี่ก็เช่นกันนะครับ เสาบี นะครับ เดิมๆจุดน็อตยึดนะนี่สวยๆแบบนี้เลย นะครับผม น่าขับมากๆเลยนะครับผมคันนี้ ออกรถได้ทุกสาขาอาชีพนะครับ ติดต่อผมมาได้เลยตามเบอร์ที่ที่ขึ้นไว้ด้านล่างนะครับ ภายในตกแต่งด้วยสีดำนะครับ คอนโซลสีดำพวงมาลัย มัลติฟังก์ชันสามก้านนะครับผม คันนี้ลองมีโหมด Econ ด้วยนะ มี Econ Mode ตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็จะเป็นมีระบบรถลื่นไถลให้ด้วยนะครับ มีช่องวางขวดน้ำแก้วน้ำนะครับผม มีจอทัชสกรีนมาให้นะ รองรับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับผมเชื่อมต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ได้นะ ยู เอส บี ก็ได้นะครับผม แอร์เป็นแอร์อัตโนมัติมาให้ และที่สำคัญคันนี้เป็นปุ่มสตาร์ทแบบ Push Start นะครับ คอนโซลทางฝั่งห้องโดยสารทางผู้ผู้นั่งด้านหน้านะก็ตกแต่งด้วยสีดำนะครับมีเก๊เก็บสัมภาระมาให้นะครับลำโพงสี่จุดแอร์แบ็กคู่หน้านะครับคันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที นะครับ เบาะหนัง ติดรถมาเดิมๆเลยนะครับแบบนี้เลยเบาะค่อนข้างที่จะกระชับมากนะครับผมลองขับมาแล้วคันนี้เบาะอยู่ในสภาพดีมากๆนะพร้อมใช้งานมากๆสวยมากๆคันนี้ ราคาก็ไม่แรงนะครับผม อ่าพาดูกันเลยภายนอกภายในนะครับรถคันนี้เพิ่งเข้ามา นี่นะครับภายในเบาะสามารถพับได้นะครับอืมเดี๋ยวผมจะพับให้ดู เบาะข้างหลังนี่นั่งได้สามคนนะพับได้แบบหกสิบสี่สิบนะครับผม อ่าสวยๆแบบนี้เลย นี่เขาพับแบบนี้ขึ้นมาก็ได้นะเราจะเก็บของตรงด้านหลังเราก็ได้นะ เราก็แค่ล็อกอันนี้ลงไปนะมันก็สามารถ จะวางของได้นะครับพอจะนั่งเราก็เอาเบาะตรงนี้ลงมานะครับอันนี้คือเป็นรถอเนกประสงค์ มากๆเลยนะครับเหมาะกับ ผู้หญิงผู้ชายก็ได้หมดนะ ผู้หญิงนี่ก็ค่อนข้างที่จะได้เปรียบตรงที่ว่ารถคันนี้เป็นรถคันเล็กขับไปไหนมาไหนคล่องตัวหาที่จอดง่ายบรรทุกของสัมภาระได้เยอะนะ โดยเฉพาะคุณผู้หญิงนี่ของจะเยอะหน่อย อ่านะครับพอเปิดท้ายเข้ามานะครับ จะมีไฟส่องสว่างตรงห้องเก็บสัมภาระให้นะครับ มีถาดท้ายมาให้ นะครับผมแล้วก็คันนี้ก็จะมีตรง ยางอะไหล่ มีอุปกรณ์ช่วยเหลือมาให้ด้วยนะครับอันนี้อ่าตรงนี้มียางอะไหล่มาให้ เนี่ยยางอะไหล่นะครับผม แต่ที่สำคัญคันนี้นี่เหมือนเห็นแวบๆนะเขาจะมีการเหมือนบุเก็บเสียงมาให้ด้วย นะครับผม อ่าเดี๋ยวผมพับเบาะให้ดูเบาะคันนี้พับแบบหกสิบสี่สิบนะครับนี่พับลงไปปุ๊บดันลงไป อ่าพอดันลงไปมันก็จะแบนราบแบบนี้เลยนะทั้งสองด้านเลย นะครับสะดวกสบายมากๆน่าใช้งานมากๆนะลูกค้าที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่ไม่ควรพลาดนะครับเข้ามาแล้วนะเพิ่งเข้ามาคันเดียวเลยแจ๊สสีดำ คันนี้นะครับ สวยๆเลยสภาพดีแบบนี้ติดต่อผมได้เลยนะครับไม่ว่าจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ ยินดีให้บริการนะครับอ่าเดี๋ยวผมพาไปดู รายละเอียด ห้องเครื่องคันนี้ดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ พอเปิดมานะครับห้องเครื่องคันนี้อย่างที่บอกเลยคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับสี่สูบแถวเรียง สิบหก วาล์ว ไอ วี เทค นะครับผมคันนี้ให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก นิวตันเมตรนะครับผมรายละเอียดห้องเครื่องคันนี้ก็อย่างที่เห็นเลยครับจุดแต้มสีต่างๆยังมีอยู่ครบนะครับค่อนข้างที่จะสวยงามนะฮะ เม็ดอาร์คน็อตไม่ขยับเลยคันนี้ให้ดูกันเลยนะครับผมแบบนี้สวยๆเลยนะครับผม หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับนี่ โครงสร้างด้านหน้านะเดิมๆแบบนี้เลยนะครับค่อนข้างที่จะสวยสะอาดมากๆแบตเตอรี่เราก็เปลี่ยนให้แล้วนะครับผม อ่าน็อตทางฝั่งด้านซ้ายนะ ไม่ขยับ โครงสร้างเดิมๆเลยแบบนี้เลย สวยงามมากๆ ฝากระโปรงก็เป็นฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานนะครับ ป้ายลาเบลมกก็ยังติดอยู่แบบนี้เลย นะครับ สีดำสวยมากๆเลยคันนี้ นะ รายละเอียด เดี๋ยวผมพาเจาะลึกเลยนี่คันนี้ให้ดูทุกซอกทุกมุมเลยนะครับ ถือว่าสวยจริงๆนะครับ Jazz จี เค ปี สิบเจ็ด คันนี้นะครับ ลูกค้าคนไหนได้ไปนี่ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรถที่ผมเพิ่งรีวิวไปคันนี้นะครับ Honda Jazz จี เค หนึ่งจุดห้า V Plus ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะครับ ลูกค้าที่สนใจหรือกำลังมองหาอยู่นะครับ และอยากจะเข้ามาดูรถเข้ามาทดทดลองรถนะครับ เข้ามาได้ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะครับ เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับ อยู่มีนบุรีกรุงเทพนี้เองนะครับ หรือติดต่อผมนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 นะครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 ผมโอ๊ตเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับผม แล้วก็ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องการจัดไฟแนนซ์ด้วยนะครับ ออกรถได้ทุกสาขาอาชีพ มีเครดิตหรือไม่มีเครดิตก็ออกรถได้นะครับ แต่ถ้ายิ่งมีเครดิตเนี่ยได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะครับผม เอาละครับ ผมจะสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ Honda Jazz ที่อยู่ตรงหน้านี้เป็น ตัว จี เค ปี สองพันสิบเจ็ด เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ตัว V Plus นะครับ ราคาขายแล้วขายอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น ไมล์อยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน โล เท่านั้นเองนะครับ สนใจรีบติดต่อทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับผม เอาละครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมโอ๊ตเพชรยนต์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แต่ก่อนจากกันนะครับ ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานการทำคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ